อ่าวันนี้ผม MonDEV นะครับ จะมาสอนหาเงินเติม Pokemon Go ฟรีนะครับ อ่า เข้าลิงก์ได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ให้สมัครสมาชิกกันนะครับ ใส่ชื่อจริงไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้นะครับ อ่า เราก็ใส่ชื่อเล่นไปนะครับ ชื่อเล่นนะครับ อีเมลของเรานะครับ อันนี้ต้องใช้อีเมลจริงนะครับ เพราะมันจะส่งรหัสยืนยันไปนะครับ อ่า ผมก็ก๊อปวางนะครับ รหัสผ่านก็ใส่ไปนะครับ อ่ากรอกรหัสยืนยันตามภาพนะครับ กดยอมรับเงื่อนไขของมันนะครับ แล้วกดปุ่มฟ้าๆนะครับ ตกลงเริ่มทำการลงทะเบียนนะครับ อืม อืม รหัสต้องใส่ใหม่นะครับ มันไม่ให้ใช้ครับ อืม กดใหม่นะครับ อ่า น่าจะได้แล้วนะครับ จะเด้งหน้าตาเป็นอย่างนี้มาครับ อ่า เห็นไหมครับ ระบบได้ทำการส่งจดหมายยืนยันไปที่อีเมลที่คุณสมัครนะครับ ที่ใส่อีเมลไปเมื่อกี้ครับ อ่า เรามาเข้าดูอีเมลนะครับ แนะนำให้ใช้ Gmail นะครับ แล้วแต่นะครับ นี่จะมีลิงก์ยืนยันมาครับ นะ การยืนยันอีเมลลงทะเบียนนะครับ นี่นะครับ ให้คลิกลิงก์นี้นะครับ คลิกเลยครับ รอสักครู่นะครับ อ่า พอคลิกแล้วจะมาหน้าอย่างนี้นะครับ ให้กดต่อไปเลยนะครับ อ่า ให้ใส่อย่างนี้ครับ ใส่มั่วๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ อันนี้ผมก็ใส่มั่วนะครับ อ่า ใส่รหัสไปรษณีย์ครับ กรอกตาม อ่า พอกรอกหมดแล้วนะครับ กดยืนยันนะครับ อ่า มันจะไปหน้าต่อไปนะครับ ให้ใส่มั่วๆก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ผมก็กรอกไปมั่วๆครับ อืม กรอกไปนะครับ ประเภทของบริษัทผมก็ใส่ใส่ตามไปนะครับ กรอกรหัสสามคำครับ ใกล้เสร็จนะครับ อ่าพอ เราติ๊กหรือกรอกหมดแล้วนะครับกดยืนยันนะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เราได้ คะแนนมาแล้วนะครับ คะแนนเอาไว้แลกเงินนะครับ คะแนนโบนัส นี่คะแนนโบนัส เราสมัครได้ประมาณร้อยสามสิบกว่าคะแนนนะครับ ให้เราคลิกเข้าสู่แบบสอบถามเลยนะครับ เราต้องคลิกล็อกอินกันนะครับ ล็อกอินไปนะครับอีเมลที่เราใช้สมัครเมื่อกี้ครับ อ่าพอเข้าได้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า ให้เราคลิกทำแบบสอบถามนะครับ เข้าทำนะครับ นี่ แบบสอบถามก็จะมี รายละเอียดคะแนนให้นะครับ อ่าได้คะแนนเยอะๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราคลิกทำไปเลยครับ มาดูอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ มา เห็นไหมนี่ครับอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ ห้าร้อยคะแนนจะได้เท่านี้นะครับ อันนี้สองพันห้าคะแนนครับ นี่ห้าพันนะครับ เราก็ทำแบบสอบถามไปเรื่อยๆครับเก็บคะแนนนะครับ โอนเงินเข้าบัญชี PayPal นะครับ มาดูรายละเอียดของฉันกันนะครับ ไหน มีแล้วร้อยสามสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ให้เราทำแบบสอบถามเรื่อยนะครับ มันก็จะมีคะแนนให้ครับถ้าเราทำนี่ครับคะแนนจำนวนนี้นะครับ ตามที่มันบอกนะครับ ง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะครับสวัสดีครับ